เอาไปทำอะไรลูกพี่ เหมือนจะได้ปลาเลย เหมือนจะได้ปลาเลย
Toiset aidot hommata.
ดูค่ะ
Sitten pitäisi ottaa noita kiviä sinne himaan.
ดู ป่นอะไร เย้ทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้ว อยากจะอวด บ้านพักร้อน ไม่ใช่อะไร ตอนนี้คืออากาศดีมาก แต่แอบลมนิดนึงอากาศดี แต่ว่าแอบลมดีนี่หมายถึงว่าแดดออกจ้าทุกคนมาในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป ดูกรงดักปลาจ้ะ เมื่อวานนี้เนาะพี่ติ๊กอะ เอากรงดักปลาไปลงแล้ว นางแวะมาที่บ้านพักร้อนเอาไม้มาที่บ้านพักร้อนเนาะ แล้วก็เอากรงดักปลาลงไป บีก็เลย เออเดี๋ยววันนี้เลิกงานบีตรงดิ่งมาเลยจ้ะ ขับรถตัวเองมาเลย ไม่รอพี่ติ๊ก อ่ะเดี๋ยวขอลงเรือก่อน อุ๊ปส์ นี่ถ้าล่วงลงไปนี่ก็คือไม่ไหวนะจ๊ะ เพราะว่าน้ำมันเย็นมากๆเลย ดูลูกพี่
Mikähän tää nyt onnistuu?
ลูกพี่ระวังนะอุ้
Eilen meinas mennä tosi vaikeaksi.
ย อุ้ยน่ากลัวมาก อุ้ย <laughs> น่ากลัวมาก ทุกคน อ่ะ วันนี้เรามี ผู้ช่วยพายเรือนะคะ เพราะว่าดูจากคลื่นได้ค่ะ คลื่นมีความแบบว่าเนาะลมอะค่ะ แต่ฝั่งนู้นตรงที่ไอ้กาติสกาเราก็คือกรงดักปลานะคะกาติสกาเนาะ ก็อันนี้ก็จะรู้กันทุกปี ก็คือตรงนู้นอะจะไม่มีลมเลย เพราะว่าลมมันมาจากฝั่งนู้นใช่ไหม เพราะว่าตรงนู้นนะมันมีแบบว่าต้นไม้อะไรเงี้ย มันก็จะกว่าจะกว่าจะลมลงมาถึงที่แบบว่าผิวน้ำเงี้ยก็ ห่างพอสมควร เออ นั่นแหละ แล้วก็ตรงนู้นก็แดดออก บรรยากาศทุกคนดูฝั่งมันพักร้อนจ้ะ นี่อันนี้ อันนี้ต้องเรือลำใหญ่ของเราแต่ตอนนี้ขายไปแล้ว อุ้ย อะไรลูกพี่ นี่จ้ะดู สวยมาก โอ้ คือชอบตอนนี้มากๆเลยนะ เพราะว่า ดูจาก ดูจาก ดูจากตรงนู้นนะเห็นไหม มันจะเป็นแบบสีแบบ สีแห้งๆอะเนาะเขาเรียกว่าต้นต้นหญ้ามันยังแห้งอยู่ มันยังไม่แบบว่า งอกออกมาเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยทุกคน คือมันก็ จะมองเห็นปลาข้างล่างได้ง่าย ใต้ท้องทะเลเนี่ยได้ง่าย เออจริง แต่ว่าจะมีปลาหรือเปล่านั้นก็รอดูนะจ๊ะ หนาวไหมลูกพี่ หนาวไหม ไม่หนาวเหรอ หนาวไหม
Soutaessa vaihdetaan, jos sulla on kylmä.
<laughs> มีถามว่าลูกพี่หนาวไหม ลูกพี่บอกว่า ถ้าเธอหนาวก็มาเปลี่ยนมาพายก็ได้นะ โอ้ย พายไปเถอะหน้า
Tässä saa mukavasti liikuntaa.
เฮ้เฮ้เฮ้ สิ้นไป nyt mennään rannan, rannalle.
Sen verran kato, että saa vähän enemmän liikuntaa.
Tonne. เออ
Kiertelee ja kaartelee niinku pii.
อะไร เอ้ยเย่ ขอใส่แว่นหน่อยจ้ะเพราะแดดออก ลมได้หนาวแล้วเนี่ย วันนี้สิบสามองศานะคะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอพายเรือไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปรอดูตรงนู้นเลยนะคะ
Hyvähän se on auringonpaisteessa. Ensi viikolla kun on loma, niin sataa vettä.
อะไรปะสนะ
Ja on kylmää. Näin se on.
พี่ติ๊กบอกว่าอาทิตย์ที่ทำงานหน่อยนะแม่แดดออกอะไรอย่างเงี้ยพอจะ holiday ปุ๊บอาทิตย์หน้าเรามี holiday ด้วยกันไงทุกคนเออ holiday หนึ่งอาทิตย์เนาะ ฝนตกจ้ะพยากรณ์อากาศฝนตกทั้งอาทิตย์เลยโอเคก็ไม่เป็นไรแล้วก็ทำความสะอาดข้างในบ้านดูตรงนี้ไม่ลมแล้วทุกคนดู นี่จ้ะ คือน้ำนิ่งมากดูเห็นใต้ก้นบึ้งเลยเนี่ย เห็นนะเห็นนะ คือเห็นใต้น้ำเลยอ่ะโอ้
Mä miettimään, että
มันดี
on katsellut varmaan, että mikä helvetti toi on. Sitten mä pizza jossain keulan eessä.
เออโอ้ยทุกคนน้ำขึ้นสูงมากเลยอ่ะ โอ้โหดูปกติตรงนั้นน่ะตรงนู้นน่ะจะไม่มีน้ำเลยทุกปีน่ะจะไม่มีเลยแต่ตอนเนี้ยดูค่ะนู่นไปถึงตรงนู้นเลยนู่นน่ะตรงนู้นน่ะไหนล่ะนู่นน่ะนู่นน่ะขึ้นสูงมากเลยไหนล่ะกติสกาเราอะลูกเพ่
Jossain se tässä on.
ไหน
Sel- selkäni takana.
อ่าบีถามกติสกาเรากรงดักปลาเราอยู่ไหนพี่ติ๊กบอกว่ามันอยู่ข้างหลังฉันเนี่ยไหนล่ะ ไหน ยุกูลเวียด
Ei. Ei oo veksiä täällä.
ดูทุกคนดูน้ำใสมากดู น้ำใสเห็นตัวปลานู่นไงของเรา นู่นเห็นไหมตรง เราต้องออกไปตรงนู้น
Ei yhtään, ei yhtään jytise.
แม่นนานกัดต่อ มา
Ei tunnu olevan minkään näköistä.
โอ้ทุก คนดู ใสกิ๊กเลย เดี๋ยวมันจะมีหอยหรือเปล่าหอยอ่ะ หอยไม่น่าจะมีตรงนี้เนาะ มันอาจจะมีอีกที่หนึ่งเอาลูกพี่ตรงไปเลย โอ้ย ทำไมมันมีแต่ความว่างเปล่าล่ะมองผ่านได้เลยจ้ะ
Aa, aika tyhjälle näyttää.
โอ้ยอะไรเนี่ยลูกเพ่ Se oli väärässä paikassa. เออ
Jotenkin tuntuu niin kuin tää olisi ihan oikea paikka.
เอ้ย มันอยู่ผิดที่ผิดทางทุกคนพี่ติ๊กอะคือทำไม่เป็นไงเออ
Mistä se tietää sitten, mikä on se oikea paikka?
Oikean paikka on tuolla jossain.
Eikä, kun, siis tää on, kato, tähän ei koskaan voinut laittaa, kun tää on, tässä on aina ollut niin kuin vähän.
เฮ้ย Eiköhän.
Tosin ei tässä, tässä katiskassa tänään, mutta...
No.
No,
Ei mitään.
näet se nyt se, pitääkö nostaa vähän?
Ei mitään. Häh?
Pitääkö sitä nostaa? Onko siellä niinku pientä kalaa edestä, onko siellä mitään?
เฮ้ย
Ei.
Tyhjä.
Ei oo.
Tyhjä.
Mä en tiedä, pitääkö sitä siirtää.
Anna olla ensin.
Niin kun mä vähän pahoin pelkään, että tuo toinenkin saattaa olla tyhjä, mutta...
Tyhjä ก็คือว่างเปล่า <laughs> มันมีแต่ความว่างเปล่าจ้ะ อะไรล่ะพี่ติ๊กแก
Ja eipäs tullut nyt otettua vielä kolmatta katiskaa tuosta mukaan. Eikö se puole, toisaalta pitäisi varmaan kalastuslupa hommata.
นี่ Joo.
Unohdin, mutta tänään ajattelin sitä hetken.
บีบอกไปเนาะทุกปีว่าเวลาเราใส่กรงดักปลาอย่างเงี้ยต้องมีใบอนุญาตนะคะทุกคนก็คือว่าเราจะไปซื้อเนี่ยแหละตรงใกล้ๆบ้านเราเนี่ย คือประมาณสองยูโรต่ออันแล้วเราก็มาผูกติดกับไอ้กรงดักปลานะเวลาเขามาตรวจอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่โดนทุกคนแล้วก็เขียนแบบว่าเบอร์โทรศัพท์เราลงไปด้วย อ่ะถึงอันที่สองแล้วจ้านู่นข้างหลังนะเห็นไหม น้ำใสกิ๊กเลยอะแต่เย็นมากเลยอะดู เย็นมากมือเบียร์
Siellä taitaa olla jotain.
เฮ้ย
Vai oliko se vaan toi... Oliko se vaan toi airo, mikä vähän väresti pintaa?
เดี๋ยว
Mm.
เออ Aika
Aika rauhallista, rauhallista.
kevyeltä.
Ei, ei edes pientä.
<laughs>
Ei edes pientä kalaa, mutta kyllä tähän se kannattaa jättää.
โอ้ อะไรเนี่ย
Mutta onko suorassa tosiaan, katsopas vähän sitä, kun eilen oli vähän tuulta, paljon enemmän tuulta kuin tänään. Toi on hyvä.
ดูดิ
Toi on hyvä.
กินแห้วจ้า โอ้พี
En, en muistanut yhtään, olisi voinut ottaa yhden katiskan vielä lisää sieltä.
่ นี่
Mutta kun eilen, en, en, eilen mä olin, että kaksi on nyt ihan tarpeeksi tähän hommaan.
Tuo on toinen paikka. Se oli tuolla.
Niin on, mutta kun tämä vesi oli niin paljon korkeammalla, ja mä muistan silloin, kun kerran rannassa kävelin, niin tuolla on ollut haukia. Tosiaan.
Please.
Mitä?
Tonne vähän.
Ei tässä nyt ole koko iltaa souvella täällä. Nyt on katsottu se mitä on, niin nyt on puuhommat taas, hei, come on.
Come on. Come on.
Siellä on puita paljon vielä halkomatta, mutta onneksi viivoja alkaa halkoa.
อะไรบีบอกพี่ติ๊กเธอช่วยพายไปตรงนู้นหน่อยได้ไหมอะเพราะว่าเดี๋ยวบีจะดูตรงใต้ท้องทะเลคือมันมองเห็นปลาอะไรไงทุกคน Toisen päin, toisen päin.
Veneessähän ei saa seisoa.
Just toisen päin.
Veneessä seisominen on perinteisesti ollut aina kielletty. Veneessä ei yleensä seiso kuin humalaiset, jotka yrittää pissiä tuon laijan yli.
โอ
Näin, se on ihan perinteinen, miten ihmiset on veneen niin kuin hukkunut.
้ โอ้ชัว กูลินโอ้ย ทุกคน
Haluaisit, niin saisit noita kaisloja kato.
เมื่อกี้ บีได้ยินตรงนู้น
Noita kaisloja saisi ilmaiseksi tosta sen, kun laittaisit vähän lakkaa ja
โอ้โหทุกคนดู น้ำดูค่ะใต้ท้องทะเลโอ้โห
siivoaisit sotkut.
คือแบบใสมาก ตรงไปตรงไปลูกพี่ตรงไปตรงไป ตรงไปโอ้โห
Se on Tompelöihän se on.
ตรงไปเลยเหรอลูกพี่ <laughs> ทุกคนได้ยินไหม
Ei, Tompelöi se on.
อะไร <laughs> ลูกพี่บอกตรงไปเลยตรงไปเลย
Joo.
ตรงไปเลย ตรงไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลย โอ้โหน้ำใสมาก ปลาน่าจะมีสักตัวให้เห็นเป็นบุญตาหน่อยได้ไหมโอ้โห น้ำใสจัด ใสมากอะโอ้ ดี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 ดิง โอ้ อมปะ Todella kirkas vesi.
Tuo sammakko tuolla.
Missä?
Kuuntele.
มาพี่ติ๊กบอกให้บีฟังเสียงเสียงกบ เสียงกบ
Lopeta.
อ้าวมันหยุดแล้ววะ โอ้โหคือน้ำใสมากโอ้ โอ้ย เห็นแค่น้ำแค่นี้ก็อิ่มใจแล้วทุกคนโอ้ย หน้าร้อนกำลังจะมาจ้าโอ้ยมีความสุข โอ้ยขอปลาสักตัวได้ไหม เออ ปลาปลาปลา ไหนปลา เอ้ ในป่ามีเห็ด ในน้ำมี มีอะไรล่ะ โอ้ยไหนละปลา ในน้ำมีปลา ในป่ามีเห็ด อืม ไหนล่ะ
Nyt.
เฮ้ย เฮ้ยเสียงกบอ่ะนู่นนู่น
Mm. Sammakko.
เออซัมมักโก ซัมมักโกก็คือกบนะทุกคนกบ ซัมมักกอนเรสิก็คือขากบ เอาไปทอด อันนั้นเอาไปทอด โอ้ยทุกคน
Työkaveri sanoi tuolla
ฮะ
Helsingin seudulla Espoossa, että siellä meni kauriita siellä sen takapihalla. Ja mä sanoin, että
มิกะเการิส
kauris, niin, niitä samoja metsäkauriita.
อ๋อ
Mä sanoin, että siitä se on semmoinen paistin.
อุ้ย เกา
Sanoin, että kun minä olen kasvissyöjä, ei se mitään.
อ่าno sitten ei.
Kyllä se siitä lähtee.
Joo.
โอ้โห
Ei täällä nyt
เงียบมากเลยทุกคนเงียบมากใช่พี่ติ๊กบอก
aika rauhallista on.
rauhallista มากเลยคือเงียบ
Tuolla on joutsen, kato tuolla vasemmalla.
มาก ไหนโอ้ตรงนู้นมีหงส์ ด้วยมีหงส์
Se lähti karkuun.
เออมีหงส์แต่ว่ามันไกลอะถ้าบีให้ดูผ่านไอ้กล้องมันมอง ไม่เห็นหรอก
Joutsen on tullut taas pesimään ja...
โอ้โหตรงนี้คือแบบเอ๊ะตะเฮียนออกเกเรก็นี่
No, se eilen tuuli paljon pahemmin.
โอ้ โอ้พี่ติ๊กอ๋อพี่ติ๊กบอกว่าเมื่อวานเนี้ยคือลมแรงกว่านี้เยอะเลยแต่วันเนี้ยคือแบบโอ้โหเพราะบีมาด้วยไงจ๊ะ ที่รัก
Mutta onneksi ensi viikolla taas tuulee ja sataa.
โย <laughs> อาทิตย์หน้าฝนตกทั้งอาทิตย์จ้า
Päästään normaaliin.
นี่โอ้โหคืออากาศดีมากโอ้ยปลื้มคือแค่นี้ก็เพียงพอแล้วจ้ะน้ำมูกเริ่มไหล Aika rauhallista kyllä คือเงียบมากเลยทุกคนเงียบแบบคือไม่มีสักตัวเลยเชื่อไหมอะไร นะ
Hitto pitäisi mennä ostamaan nyt aidot siihen toiseen veneeseen kyllä.
ไอ
Sitten tota noin, niin voitte lipua. Vedetään kalastuskilpailu.
อืม
Saatte tosta. Niin tota,
อ่ะถ้าไม่เลี้ยวก็จะเข้าไอ้นี่เลย
nythän se aika olisi niitä verkkoja laittaa, perhana sentään.
นะ
Saisiko tässä aikaiseksi? Sitten siinä välissä nukkuu.